ฝากชื่อฟรีนะคะแม่ทุกโรงเรียนเลยจ้า
นี่มีคนมาซื้อไหมขายได้ไหม
มีจ้ะขายได้
ขายได้เหมือนเดิมไหมยังขายอ๋อเหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมค่ะ เนตรนารีลูกเสือเหมือนเดิม
อ๋อยังเหมือนเดิมเนาะค่ะ
ค่ะเพราะเขายังไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ถึงโทรทัศน์บอกไปแล้ว แต่ว่าอันนี้คือครูประจำชั้นให้ซื้อได้
ค่ะ อ๋ออันนี้ร้านคุณอะไรคะเนี่ย
คลองเติมเจริญ
เอออยู่ตลาด
นะค่ายจักรพงศ์
ค่ะ ยังมาซื้อได้เหมือนเดิมเนาะ
ซื้อได้เหมือนเดิม
อยากจะเชิญชวนให้ลูกค้ามาซื้อยังไงบ้างคะ
ก็ขอให้ลูกค้าเข้ามาร้านเยอะๆค่ะ ทุกวันทุกวัน
ค่ะ
มีทั้งปักฟรีมีของแถมพร้อมค่ะ
นอ
อุปกรณ์การเรียนพร้อมแถมให้นักเรียน
มีทุกอย่างนะคะ
ค่ะค่ะเอาแวะก่อนลูกเนี่ยเลยจ้าตัวเล็กที่มากับแม่เนี่ยแม่แวะก่อนนะจ๊ะปักชื่อฟรีค่ะแม่มีทุกโรงเรียนเลยจ้ะน้องเรียนที่ไหนคะแม่
ค่ะ
อ๋อจ้าพี่
เข้ามาดูก่อนจ้ะเข้ามาดูด้านนี้ก่อนได้นะลูก แวะก่อนได้นะจ๊ะ
ลูกค้าลดลงไหม
ไม่อยากก็ได้ทุกวันขายได้ทุก
เหมือนเดิมนะ ลูกค้ายังเหมือนเดิมเนาะยังไม่ลดเนาะ
ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่
อ๋อมีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ค่ะ
จ้ะ เอาแวะก่อนลูกค่ะอะไรเพิ่มได้นะจ๊ะทุกโรงเรียนนะจ๊ะแม่แวะใจมากค่ะโชคดีนะ
คน อืม อันนี้มาซื้อชุดอะไรกันคะ
นักเรียนได้นะจ๊ะแวะก่อน
ลูกเสือได้ซื้อไหมได้ซื้อชุดลูกเสือกันไหมคะ
ไม่ซื้อค่ะ ตัวเล็กที่มากับแม่แม่แวะก่อนนะจ๊ะปักชื่อฟรีนะคะ
ยังไม่ซื้อเนาะ
แม่มีทุกโรงเรียนเลยจ้าปักชื่อฟรีนะจ๊ะแม่มีทุกโรงเรียนเลยจ้าเข้ามาแวะก่อนนะลูกน้องเนี่ยตัวเล็กเรียนที่ไหนคะแม่ มีทุกโรงเรียนนะจ๊ะลูกแวะก่อนจ้าปักชื่อฟรีนะคะ แม่น้องเดินเข้ามาข้างในก่อนลูก มีทุกโรงเรียนนะคะ แม่ไม่ขาดอะไรหรอชุดนักเรียนน้องป่ะจ๊ะปักชื่อฟรีนะคะ แม่มีทุกโรงเรียนเลยจ้าขาดอะไรดูได้นะจ๊ะแวะดูก่อนได้จ้า แม่เท้าหลงไหลนักเรียนปักชื่อฟรีนะจ๊ะมีทุกโรงเรียนเลยจ้าเข้ามาดูด้านก่อนได้นะจ๊ะขาดอะไรดูได้จ้า
อะไรคะ
หนูชี้ซื้อนักเรียนกับชุดลูกเข้าลูกเสือ
ลูกเสือด้วย หนูอยู่โรงเรียนไหนคะเนี่ย
หนูอยู่โรงเรียนค่ายจักรพงศ์
อ๋อ น้องอะไรคะ
น้องนิชาค่ะ
อืม อยู่ชั้นไหนคะเนี่ย
ชั้นปสอง
ชั้นประสองอ่า ถ้าเกิดเขาไม่ให้ใส่ชุดนักเรียนล่ะ ให้ใส่ชุดเขาไม่ให้ใส่ชุดลูกเสือแล้วมาใส่ชุดนักเรียนน่ะ หนูมีความคิดเห็นยังไง หนูอยากใส่ชุดลูกเสือไหม หนูอยากใส่ไหม อยากใส่เหมือนเดิมไหมนะ
แต่แต่ชุดเดิมมันหลวมมันหลวมไป
อ๋อ อ๋อมันเหลือมเลยหนูมาซื้อใหม่ ค่ะ แต่ถ้าให้ใส่ชุดเอ่อนักเรียนแล้วเอาลูกเสือผ้าลูกเสือพันคออ่ะอันหนูชอบไหมแบบนั้นอ่ะ
ก็
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ให้ใส่ชุดลูกเสือแล้วหนูเอาผ้าพันใช่ผ้าพันคออย่างเดียวได้ไหมชอบอย่างนั้นไหม
ก็น่า
ฮะก็ได้ ใช่ไหมยังไงก็ได้ใช่ไหม รือยังไง
ชุดนักเรียนด้านในเลยค่ะ ซ้ายมือตรงเข้าไปเลยค่ะ
ได้ได้
ห้าคู่
อันนี้เอาคู่
ใส่รองเท้าเข้าไปได้เลยใช่ไหม จ้ะอันนี้มาซื้อชุดลูกเสือไหม ซื้อชุดลูกเสือไหมคะ
ต้องรอที่โรงเรียนเขาคำสั่งมาก่อนค่ะ เพราะว่าเขายังยังไงยังยังตัดสินใจกันไม่ได้
อ๋อ เอออันนี้มาซื้อชุดนักเรียนอย่างเดียวแต่ลูกเสือเอาไว้ก่อนเนาะ
อ่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องรอคำสั่งที่โรงเรียนก่อน
อันนี้ของโรงเรียนไหนคะเนี่ย
โรงเรียนบ้านดงค่ะ
อืม
มีไซส์เนาะ
ห้าร้อยห้าสิบ
เธอไปเลยได้ไหม
นั่นแหละเหลืองน้ำเงิน
แม่ออกไปเลยได้ไหม
เสือห้าร้อยห้าสิบปักชื่อด้วยนะคะ
เธอออกไปเลยได้ไหม
เอา free size เอา free size เลยค่ะ
ก็ยังมีซื้ออยู่เนาะ
คู่ละยี่สิบค่ะห้าคู่ร้อย
โอเคโอเค
เอาห้าคู่
ไหนบ้าง
ฟรีไซส์ธรรมดาหรือเปล่า
มันไม่เหมือนเดิมเหรอเศรษฐกิจ
ถุงเท้าเสื้อกล้ามาเพิ่มไหมคะ
มันก็ประหยัด
ประหยัด โอเค อันนี้มาซื้อชุดนักเรียนเหรอคะ
ถุงเท้าเอาไหมคะ ลูกเสือนักเรียนเอาไหม
อันนี้มาซื้อชุดอะไรคะ มาซื้อชุดอะไรคะ ลูกเสือหรือชุดนักเรียนคะ อ๋อ นักเรียนลูกเสือโรงเรียนไหนคะเนี่ย
โรงเรียนไหนลูก
โรงเรียนไหนคะ อ๋อยังไม่เกษียณเนาะ ยังใช้เหมือนเดิมใช่ไหมอ่า
ก็เขาเขาพูดว่าไม่ใช้แต่ผู้ปกครองเขาก็ต้องใช้อะเนาะ
มีมี
อืม
เออ
ถุงเท้าน้องผู้ชาย
แล้วแล้วเราจะเชื่อเด็กได้ไง
สีน้ำตาล
นะ
มันจำเป็นอ่ะ
อ๋อซื้อที่มันจำเป็นอ่ะเนาะ
จริง
เอาพี่ของพี่มาใส่อย่างเงี้ยน้องเอาของพี่มาใส่ไหม
เออ ประมาณนั้นแหละ แต่ว่ามันไม่มีสตางค์กันอะเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่มีตังค์มันก็อย่างเงี้ยแหละ
ค่ะ
เศรษฐ
ไหมยังขายดีไหมเหมือนเดิมไหมหรือว่ายังไงลดลงไหมช่วงเนี้ย
ลดลดลด
เหรอ
ลด
เขาประหยัด
เศรษฐกิจมันไม่ดีไง
อ๋อเขาประหยัดขึ้นใช่ไหมเนาะไม่เหมือนสมัยก่อนใช่ไหม
อืม ประหยัด ไม่เหมือนหรอก
ค่ะ
โอ้ยครึ่งหนึ่งอ่ะ
เหรอค่ะ
ลดไปครึ่งหนึ่งอ่ะ
ค่ะโอเค
ก็ขายแบบลดไปเยอะ
ร้านเก่าอ่ะเนาะร้านเก่าก็ยังมีเหมือนว่ามีลูกค้าค่ะ
มีลูกค้าประจำแต่ว่าเขาก็ลดไง
ประจำ อืม
มันก็ขาย
ค่ะ
มันเศรษฐกิจมันแย่อะเขาก็ซื้อ ซื้อแบบบอกไม่ถูกเนาะ
ประหยัดนะเนาะ
ประหยัดอืม
ค่ะโอเค อันนี้ก็ยังขายดีเหมือนเดิมใช่ไหมลดลงไหมลูกค้าลดลงไหมลดลงใช่ไหมคะลดลดลงไหมลูกค้า
คุยกับป้าเลยค่ะ
ชุดนักเรียนเหรอคะค่ะซื้อชุดอะไรบ้างคะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะหลานอยู่ข้างใน
อ๋อจ้ะค่ะ โอเคบางคนบางคนก็ไม่ไม่ซื้ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
เขาก็จะไปถามโรงเรียนไง
อ๋อโอเค
ป้าขอทอนเจ็ดร้อยยี่สิบ
เสือเป็นไงบ้างคะชุดลูกเสือเขายังมีมาชุดยังมาซื้อใส่เหมือนเดิมไหมคะชุดลูกเสือค่ะ
เดี๋ยวคุยกับป้าเลยค่ะ
โอเค.